เอายังเอาแล้วนะ เอาละครับ ก็ได้เล่นสักทีนะครับสำหรับเกมที่ได้รับความนิยมในตอนนี้เลยนั่นก็คือเกมเอาไหม cut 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 3 2 1เอาละครับ ก็ได้เล่นสักทีนะครับสำหรับเกมที่ตอนนี้ได้รับกระแสความนิยมเป็นอย่างมากเลย นั่นก็คือเกม Valorant นะครับ ก็จะมี เขาเรียกว่า เดี๋ยวจะ cast ในเร็วนี้นะครับ แต่ว่าปัญหาที่เกิดก็คือ มัน lag มากนี่ สังเกตที่มุมขวาบนนะฮะ มันจะขึ้นว่า FPS clan ต่ำ มันหมายความว่าไงครับเนี่ย คือผมเล่นหลายรอบมากแล้วแบบ เนี่ย FPS ของ clan ต่ำ ซึ่งผมปรับกราฟิกเนี่ยต่ำสุดเลย คือ ปิดหมด <laughs> ปิดอะไรได้ก็ปิด นะครับ VSync ก็ปิด ปิดทุกอย่างนะครับ แล้วก็ ใช้จอเป็น 768p นะครับ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมัน lag ทั้งที่สเปคขั้นต่ำผมเนี่ยผ่านแน่นอนนะครับ แล้วผมก็สามารถเล่นได้ลื่นๆด้วย ตามสเปคขั้นต่ำที่เขาบอกนะแต่ มันไม่ใช่เกมนี้แต่ทำไม ตานี้มันแบบ บาดมาก โอเคนะครับ ก็ถ้ามีโอกาสก็จะ cast แน่นอนเกมนี้ Valorant นะครับ เดี๋ยวขอตัวไปหัดเล่นก่อนนะครับ ถ้ามันไม่ work ถ้ามันไม่ลื่นนะครับ ก็จะ ไม่ cast อีกแล้วนะครับ ก็อยาก cast จริงๆเกมนี้เป็นเกมที่ผมอยากเล่นมาก แต่ว่า นั่นแหละฮะ FPS clan ต่ำ <laughs> หรือคอมผมกากวะไม่รู้เหมือนกัน เล่นแบบนี้ก็ปกตินะ ถ้าใส่เอฟเฟกต์อย่างนี้ก็ปกติ เสียงปืนเนี่ยมันจะมีเนี่ยโอ้อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ ping สูง <laughs> โอเค ไว้เจอกันใหม่ครับผม กับเกม Valorant ไม่รู้ว่าจะได้กี่คลิปนะสำหรับเกมนี้ ไว้เจอกัน